สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆนะฮะทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda หลีด หนึ่งสองห้า นะฮะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งสองห้า สี่ วาล์วนะครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนี่สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่า ตอนนี้ราคา Honda หลีด หนึ่งสองห้า นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับสำหรับ Honda Lead นี่ทำมาทั้งหมดอยู่ สี่ สีนะฮะก็จะมีสีดำสีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เนื้อสีก็จะเป็น สีดำเงานะครับ เนี่ยฮะตัวนี้ก็จะเป็น กระจังหน้าแบบชุบโครเมียมนะฮะส่วนตัวนี้ก็กระจังหน้าแบบชุบโครเมียมเหมือนกันนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเงานะฮะ ตัวนี้ข้างหน้านี้จะเป็นแบบคอมไบเบรกนะฮะ กำเบรกหลังเบรกหน้าก็ทำงานด้วยนะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะฮะ ข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีนะครับ ขนาดยางหน้านี่ เก้าสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นยางแบบเรเดียนนะจะไม่มียางในนะครับ ข้างหน้า สิบสอง นิ้วนะครับ ส่วนข้างหลัง สิบ นิ้วนะครับ นี่ฮะ วงล้อหลังนี่เล็กมากนะฮะล้อหลังนี่ สิบ นิ้ว ขนาดยางนะฮะ ขนาดยาง หนึ่งร้อย นะครับทับเก้าสิบ ขอบ สิบ นิ้วนะครับ เป็นยางแบบ เรเดียนนะจะไม่มียางในนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ แล้วก็เป็นระบบหัวฉีดนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ สำหรับ Honda Lead นี่เครื่อง สี่ วาล์วนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ตัวนี้เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะฮะถ้าอยากทำประกันรถหายก็ เพื่อนๆพี่ๆก็สามารถทำเพิ่มก็ได้นะครับ ประกันรถหายปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ถ้าทำก็จ่ายเพิ่มนะฮะแต่ถ้าไม่ทำนะฮะเอาแค่ราคา ตัวรถนะฮะแล้วก็ให้ทางร้านโอน แล้วก็จดทะเบียนให้ก็จ่าย หกหมื่นเก้าร้อย นะครับ นี่ฮะสีดำนี่สวยนะครับ แต่ว่าสีที่ขายดีก็จะเป็นสีขาวนะครับ ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Lead นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะฮะ ระบบไมล์นี้จะเป็นแบบดิจิตอลนะฮะก็จะมีโหมดระยะทางนะครับ แล้วก็เกจ์น้ำมันก็อยู่ในนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทมือนะฮะแล้วก็มีระบบ Idling Stop นะฮะตัวนี้สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทนะครับ ส่วนถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ เวลาเปิดถังก็กดข้างบนนะครับ นี่ฮะ สวยมากนะครับสำหรับสีดำนะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำนะครับ ส่วนผ้าเบาะนี่จะเป็นสีดำนะครับ เบาะใหญ่นะครับเนี่ยเบาะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยูบอกก็ใหญ่ใส่ของได้เยอะนะครับเนี่ยยูบอกใหญ่มากนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึงสองใบนะฮะในส่วนอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ เครื่องสี่วาล์วนะฮะลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก นะฮะเติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของเราก็ขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะฮะ อันนี้คือราคา พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ กันตกก็ใหญ่นะฮะกันตกก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่ใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ส่วนน้ำมันเครื่องนะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับ พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ ส่วนแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่นี่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่นี่รับประกันให้ หก เดือนนะครับ หรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ สีดำนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีดำนะครับ ดูแลง่ายนะฮะสีดำเวลาเปื้อนนี่สามารถ เช็ดออกง่ายแล้วก็มองไม่ค่อยออกด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีขาวนี่ จะมองเห็นง่ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบโทนสีไหนนะฮะ อันนี้ก็ คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังจะออกรถใหม่นะหรือว่า กำลังมองหารถใช้งานที่ว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานแล้วก็เป็นเครื่องสี่วาล์วนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda หลีด หนึ่งสองห้า นะฮะ สี่วาล์วสีดำนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ที่ลงให้นี่ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะฮะบางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ ก็ลงคลิปก็เผื่อเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ จะออกรถก็สามารถเอาราคานี้นะฮะลองไปเทียบนะฮะแล้วก็ไปสอบถามได้นะครับ ในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะว่าขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าถูกใจในราคา หกหมื่นเก้าร้อย บาทก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามานะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะฮะหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ